อ่ะทุกคนลูก เดี๋ยวครูขอเฉลยข้อที่ถูกต้องของข้อสองข้อที่ครูให้ไปทำก่อนนะ แต่ว่าเดี๋ยวแอบบอกเฉลยก่อนนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้เฉลยละเอียดเหมือนเดิมนะ โอเคนะคะ ไปดูเองนะ งงตรงไหนทักมาถามได้เลยนะ โอเค เพราะฉะนั้นค่ะ ข้อ สิบสาม ปี หกสาม ทุกทุกคนตอบอะไรอ่ะ ตอบข้อ โอเค อ่ะเฉลยให้นะ อ่ะเฉลยให้ก่อนนะ ตอบข้อสี่นะ ใครยังไม่ทำนะ แล้วถ้าเกิดทำแล้วคำตอบตรงข้อสี่ถือว่าใช้ได้ โอเคนะคะ แล้วแล้วข้อสิบห้าล่ะ สิบห้าปีหกสามล่ะ จริงปะเนี่ย สิบห้าปีหกสามตอบข้อสามลูก เฮ้ย เฮ้ยใช้ได้ ใช้ได้ ทันป่ะ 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 ครูเฉลย ครูเฉลยข้อนี้ให้นะ ข้อที่สิบสามนะ ปีหกสามนะลูกนะ ตอบข้อสี่นะ โอเคนะ โอเคนะ ตอบข้อสี่นะ ใครยังไม่ได้ทำโน้ตคำตอบที่ถูกต้องไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ทำให้มันตรงนะ ใครทำไม่ได้ ถามนอกรอบได้เลยนะคะ ทักเพจมานะ ต่อไปข้อสิบห้า ข้อสิบห้าตอบข้อ ข้อสามนะ เมื่อกี้เพื่อนบอกไปแล้วใช่เปล่า โอเคค่ะ ช่วงบ่ายเนี้ยเราถูก เราถูกหนีบกันอีกแล้ว เราจะเหลือกันแค่ครึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้นเราจะไปกันอย่างให้ได้ประโยชน์มากที่สุด โอเคปะ เพราะฉะนั้นค่ะ ครูขอคัดเลือกแบบว่าข้อที่มันง่ายๆ น่าเก็บคะแนนสุดๆให้พวกเราแล้วกันเนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเคมีลูก ถ้าเกิดได้เท่านี้ถือว่าได้แล้วนะ ถือว่าได้แบบ เออ ก็เปอร์เซ็นต์ในการออกอะ ข้อพวกเนี้ย เนื้อหาพวกเนี้ยออกทุกปี แล้วออกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอะ อย่างน้อยก็ต้องได้อยู่แล้ว part นี้ โอเคปะ เพราะฉะนั้นค่ะ ไป part ต่อไปค่ะ ทุกคนกลับไปที่หน้าโน้ตเคมีค่ะ ที่เต็มแล้วเหรอ เฮ้ย หน้าหลังได้เปล่า หน้าหลังมีพื้นที่ไหม อ่า ได้เลย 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 หน้าหลังได้เลย หน้าหลังได้เลย
ไม่ไหวแล้วชอบหลุดเฟรมเหลือเกิน แค่นี้พอทั้งนั้นอ่ะ
ได้
มันไปบังจอไง
อ๋อได้ ทุกคนครับ เปิดได้ยัง เปิดหน้าโน้ตยัง เปิดแล้วค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนค่ะ เรื่องต่อไปค่ะที่เราควรจะทราบ ก็คือ เฮ้ย ใกล้ตัวอยู่ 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 ไม่ได้ยากเลย อันเนี้ยไม่ต้องคิดเลขด้วย ดูแนวโน้มจบ โอเคอะดูแนวโน้มถือว่าจบ เพราะฉะนั้นค่ะทุกคนตั้งใจง่ายจริงๆ
ดูเฟรมด้วยนะครับว่าบังหรือเปล่า ดูเฟรมตัวเองว่าบังหรือเปล่า
ทุกคนดูนะคะ รูปที่ครูเปิดขึ้นมาเราเรียกว่าหอ หอกลั่น หอกลั่น เออ หอกลั่นน้ำมันดิบใช่ป่ะ อ่า หอกลั่นน้ำมันดิบ เราจะเจอมันบ่อยมากเลยใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นค่ะ หอกลั่นน้ำมันดิบอ่ะ เราก็จะมาดูในนามแบบน้ำที่มันเคมีเคมีหน่อย โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ทุกคนสิ่งที่ครูจะให้พวกเราเล็งคือตรงนี้ ทุกคนเห็นไหม หอกลั่นของเราอ่ะ เขาจะมีการให้ความร้อนด้านล่างใช่ไหมลูก เห็นไหมเห็นปะ เขาจะให้เราให้ความร้อนด้านล่าง แล้วทุกคนดูผลิตภัณฑ์ที่เขาออกมานะ เขาเขียนว่าข้างบนสุดตัวแรก C กี่ตัวถึงกี่ตัวนะ หนึ่งตัวถึงสี่ตัว โอเคนะคะ ลองลงมาบรรทัดที่สอง ห้าตัวถึง เก้าตัว ข้างล่างสุด C มากกว่า เจ็ดสิบตัว โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นให้เรายึดว่ายิ่งคาร์บอนมากก็ยิ่งหนัก โอเค ยิ่งหนักนะ หรือยิ่งชิ้นใหญ่ ถ้าชิ้นใหญ่ต้มกว่าจะสุกนานไหม นาน เพราะฉะนั้นค่ะ ข้างล่างหรือข้างบนใช้ความร้อนสูงกว่ากัน ข้างล่าง โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าข้างล่างอ่ะ ยิ่ง C มากเท่าไหร่ ต้องใช้ความร้อนไปไงลูก มากขึ้นเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เด็กๆจะต้องโน้ตเกี่ยวกับ อันนี้เป็นเรื่องปิโตรเลียมค่ะ ทุกคนเขียนหัวข้อไป ปิโต ปิโตรเลียมค่ะ อะไรนะยิ่ง C เป็นไงนะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยววาดหอกั่นให้หน่อยค่ะวาดหอกั่นให้หน่อย ข้างบน C มาก C น้อยนะ C น้อย เออ ไม่ไม่ต้องไม่ต้องถึงขั้นวาดหอกั่นครูข้างๆนะลูกนะ มันจะ advance ไปหน่อยนึง น่าจะพรุ่งนี้เสร็จนะลูกนะ เพราะนั้นวาดหอกั่นแบบแบ๊วๆของครูสีชมพูพอเนาะ เพราะนั้นครูบอกว่าข้างบนจะ C น้อย ข้างล่าง C C ยิ่งมากจุดเดือดยิ่ง โอเค ทุกคนเข้าใจคำว่าจุดเดือดจุดหลอมเหลวปะ เข้าใจเนาะ โอเคนะ จุดเดือดคือทำให้มันเดือด ยิ่งทำให้มันเดือดยากเท่าไหร่ เราเรียกว่าจุดเดือดสูง โอเคป่ะ ต้องใช้ความร้อนเยอะมากเลย เราเรียกจุดเดือดสูง โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นลูก ข้างบนเนี่ย ข้างบนเนี่ย ยิ่ง C น้อยๆ เด็กๆ C น้อยๆ เนี่ย ยกตัวอย่างเช่น น้ำมันเบนซีน น้ำมันดีเซล แพงไหมคะ แพงเนาะ แต่ยางมะตอยแพงไหมคะ ไม่แพง เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้อีกอย่างหนึ่งว่า ยิ่ง C น้อยราคายิ่งแพง แต่ยิ่ง C มากราคาเป็นไงลูก ถูกจะตายเอามาลาดถนนใช่เปล่า เออ เอาเอาน้ำมันไปลาดถนนไหวไหมลูก อ๋อไม่ไหวค่ะระเหยทิ้งหมดเลยใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นไม่ไหวนะ ฮะฮะอะไรนะ ไหวนะรวยเหรอ โอเคป่ะทุกคนโอเคป่ะ เพราะฉะนั้นกลไกหอกั่นปิโตรเลียมคือ C มากอยู่บนราคาแพงจุดเดือดต่ำ โอเคนะ ข้างล่าง C มากจุดเดือดสูง แต่ว่าราคาถูกแสนจะถูก โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปดูโจทย์กันดีกว่าว่าแบบเฮ้ยครูแค่นี้เหรอ แค่นี้แหละ โอเคป่ะ แค่นี้แหละ แค่นี้เลย เพราะฉะนั้นค่ะ พาไปดูโจทย์ปิโตรเลียมหน่อย ทุกคนเปิดไปอันนี้หน่อยครับ แป๊บหนึ่งนะ หน้า สิบสาม ครับผม ข้อ ยี่สิบสอง ปี หกหนึ่ง ทุกคน น้ำหนักน้อยๆอ่ะมันสถานะเป็นแก๊สหรือของแข็งหรือของเหลว น้ำหนักน้อยๆเป็นแก๊สเนาะ ถ้าเกิดว่าหนักๆเป็นอะไร ของแข็ง โอเค เพราะฉะนั้นค่ะ ทุกคนดูข้อ ยี่สิบสอง เขาบอกว่าเขาให้จำนวนคาร์บอนของผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมมา ปิโตรเลียมก็คือเบนซินดีเซลน้ำมันก๊าซยางมะตอยใช่ป่ะ เทียนไขอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขาให้จำนวนคาร์บอนมาแล้วในผลิตภัณฑ์แต่ละตัว เขาถามว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นไงนะ สรุปถูก วิธีการดู ช้อยข้อที่หนึ่งพูดว่า S เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่บนสุดของหอกัน ทุกคนด้านบน C มากหรือ C น้อยขออีกรอบหนึ่ง ซึ่ง S มีคาร์บอนตั้งกี่ตัว เป็นไปได้ไหมอยู่บนสุด โอ้ยบ้าบอจะเป็นไปได้ยังไง เพราะนั้นข้อหนึ่งตัดทิ้งว่า ทิ้งโลดจ้า ข้อสองบอกว่า ผลิตภัณฑ์ R จุดเดือดสูงกว่าผลิตภัณฑ์ P R มีคาร์บอนกี่ตัว สิบหก ตัวแต่ P มีกี่ตัว สูงกว่าจริงปะ ก็แค่นั้นแหละ ขาลูก ดูแนวโน้มที่ค่า C ลูก ยิ่ง C มากจุดเดือดจุดหลอมเหลวยิ่งสูง ถ้า C น้อยจุดเดือดจุดหลอมเหลวยิ่ง ยิ่งต่ำ มันจะไปเป็นคู่กันลูก โอเคป่ะ โอเคป่ะ ง่ายป่ะ ง่าย ง่ายไม่ไหว เพราะฉะนั้นอันอื่นไม่ต้องดูแล้วป่ะ ดู S หน่อยไหม ดู S หน่อยไหม ดูข้อสี่หน่อยไหม สถานะเอาป่ะ อ่ะดูสถานะหน่อยนะ ข้อที่สี่เขาพูดว่าผลิตภัณฑ์ S มีสถานะเป็นแก๊ส ทุกคน ครูบอกว่าแก๊สต้อง C เป็นไง C น้อย อันนี้โซโล่มากี่ตัว โอ้โห ลอยไม่ขึ้นเลยทีเดียวใช่เปล่า เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ไหม ไม่ได้ ไม่ไหว C สามสิบเจ็ดตัวเกาะกันทุกคนเอ้ย ไม่รู้จะลอยท่าไหนเลย โอเคไหมคะ แต่ข้อห้าบอกว่า R มีสถานะเป็นของเหลว ข้นและหนืดกว่าผลิตภัณฑ์ S ใครต้องหนืดกว่า S ต้องหนืดกว่า โอเคป่ะ ยิ่ง C มาก ยิ่งหนืด ยิ่งเหนียว โอเค C เยอะนึกถึงยางมะตอย ถ้า C น้อยๆ นึกถึงแก๊สมีเทน แก๊ส เอ็น จี วี แก๊สหุงต้มบ้านเราอะแพงไหมลูกถังหนึ่งตั้งเท่าไหร่ใช่ป่ะ โอเคนะคะ เพราะนั้นปิโตรเลียมผ่านไหม ผ่าน ผ่าน งั้นทุกคนก่อนจะผ่านค่ะ ขอ ยี่สิบสาม อีกสักข้อหนึ่งสิ ความรู้รอบตัวแล้วนะ ครูโซ่ ขอแจกหนึ่งคำถามค่ะ
ได้เลยครับครูทาว
ทุกคนขาใครรู้บ้างว่าข้อหนึ่งถูกหรือผิด ไกลตัวไกลตัวแต่ไม่รู้ว่าเคยรู้กันบ้างหรือเปล่า แก๊สหุงต้มเป็นแก๊สที่ได้จากโพรเพนบวกบิวเทนค่ะ ใช่ปะ ใช่ปะ
มีคนทางนี้ตอบว่าผิดค่ะ
มีใครมีใครตอบใครตอบ ตอบว่า
ข้อหนึ่งผิดค่ะ
ข้อหนึ่งผิดเลยเหรอลูก ข้อหนึ่งมันเขาพูดถูกแล้วนะ เขาพูดถูกแล้วนะ แก๊สหุงต้มที่บ้านเราใช้อะลูก มันจะใช้จะผสมกับโพรเพนกับบิวเทน ซึ่งเอาหน่อยวัดภูมิสายวิทย์หน่อยว่า สายศิลป์ไม่รู้ไม่เป็นไรนะ สายศิลป์ไม่ได้เรียนนะ แต่วัดภูมิสายวิทย์หน่อยว่า
ขอดูจาก
สายวิทย์ โพรคำว่าโพรเพนอะมีคาร์บอนกี่ตัว
จากสายวิทย์หน่อย ครับใครตอบยกมือครับ
เอาละสิ ข้างหน้าข้างหน้าคุณโซ่ข้างหน้า กี่ตัวนะ
สามตัวค่ะ
สามตัวค่ะ แล้วแล้วแล้วบิวอ่ะบิวอ่ะ
บิวบิวสี่ค่ะ
ว้าว ถูกต้องเลยค่ะ
สุดยอดมากสายวิทย์ของเรียนนี้
ทุกคนค่ะ แต่ว่าสายศิลป์ไม่เป็นไร สายศิลป์ไม่ต้องนะ ไม่ต้องไปโซโล่บิวเทนโพเพนอะไรกับเขานะลูกนะ เอาเป็นว่าแก๊สหุงต้มที่บ้านเราใช้ประกอบไปด้วยใครนะ โพเพนกับบิวเทนค่ะ โอเคนะคะ ได้นะ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งถือว่าถูกต้องแล้วค่ะ แต่เขาหาข้ออะไร อุตส่าห์ดีใจนึกว่าถามหาข้อถูก ใครทุกคนอ่านโจทย์ดีๆนะ ข้อสอบเนี่ยมันชอบถามไขว้ไปไขว้มาเดี๋ยวข้อไหนถูกเดี๋ยวข้อไหนผิด โอเคป่ะ อ่านโจทย์ดีๆอย่าเอาอย่าให้โจทย์ฆ่าเรานะลูกนะ เพราะฉะนั้นค่ะ อันต่อไปค่ะ ข้อที่สองพูดว่า ขวดพลาสติก ยางสังเคราะห์ และโฟมเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากอุตสาหกรรมปิโตรเคมี จริงปะลูก อะไรก็แล้วแต่ค่ะ ที่เป็นพลาสติก หรือเรียกว่าทั้งร้าน ยี่สิบบาทนะลูก ทุกอย่างเกิดมาจากผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีทั้งสิ้นเลย เพราะว่าปิโตรเคมีเป็นต้นกำเนิดของเม็ดพลาสติก อ่า โอเคว่ารู้ป่ะรู้ป่ะ เอาความรู้ใหม่นะ ประดับหมองเลยนะ ปิโตรเคมีทั้งหมดทั้งสิ้นของเราเนี่ยลูกเขาเป็นต้นกำเนิดของพลาสติก ยางทุกอย่างเลยพลาสติกก็ใช่ ยางก็ใช่ ไฟเบอร์ก็ใช่ แทบจะทุกอย่างเลยยกเว้น ยกเว้นวัสดุที่เป็นธรรมชาติ ยกเว้นไม้ไม้ไม่ใช่นะลูกนะ ไม้มาจากต้นไม้นะ แต่อันอื่นใช่หมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นข้อสองถูกหรือผิด ถูกแล้ว โอเคนะคะ โอเคนะคะ ข้อสาม เขาบอกว่าการเผาไหม้น้ำมันเบนซีน จะเกิดแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ทุกคนคะคาร์บอนมอนอกไซด์แก๊สพิษปะลูก พิษพิษเอ้ยพิษสุดเลยพิษสุดเลยคาร์บอนมอนอกไซด์จะเกิดจากการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ การเผาไหม้ไม่สมบูรณ์เพื่อนบอกพวกควันดำๆในรถอะไรอย่างเงี้ยจะเกิดคาร์บอนมอนอกไซด์นะลูกนะถ้าคาร์บอนไดออกไซด์เราจะไม่เห็นสีโอเคไหมคะแต่ถ้าเป็นคาร์บอนมอนอกไซด์เราเรียกว่าแก๊สพิษ เขาบอกว่ามันจะเกิดคาร์บอนมอนอกไซด์เกิดเขม่าและเกิดควันมากกว่าแก๊ส เอ็น จี วี และ แอล พี จี ใช่บ่ ใช่ไหม ทุกคนคะแก๊สคือตัวเบาใช่เปล่า แก๊สเบาไหม น้ำมันเป็นของเหลวของแข็ง ของเหลวเพราะนั้นแก๊สต้องดีกว่าป่ะแก๊สต้องจุดเดือดต่ำกว่าป่ะ ใช่ไหมจุดเดือดยิ่งต่ำเผาไหม้ยิ่งสมบูรณ์ค่ะใช้ความร้อนนิดเดียวก็สามารถเผาไหม้ได้ดีแล้วค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ถือว่า ถูกแล้วค่ะ โอเคนะคะแต่ถ้าเกิดการเปรียบเทียบระหว่างของแข็งกับของเหลวว่าใครสมบูรณ์กว่ากัน ของเหลวเนาะของเหลวของเหลวสมบูรณ์กว่า ต่อไป น้ำมันแก๊สโซฮอล์ E อี สิบ กับ ช่วยลดพิษกับลดการใช้น้ำมันปิโตรเลียมมากกว่าแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ จริงหรือไม่จริงคะทุกคน มีใครรู้บ้าง อี สิบ คือการผสมใครกับใคร ในอัตราส่วนเท่าไหร่คะ เฮ้ยเราเติมกันบ้างบ้างเราเติมแก๊สโซฮอล์กันบ้างบ้าง ฮะ
ข้อข้อสุดท้ายไหมฮะ
ทุกคนคะแก๊สโซฮอล์ อี สิบ อ่ะมันคือแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด อ่ะแอบใบหนึ่งแอบใบหนึ่ง อี สิบ คือเก้าเลยนะ เก้าสิบเอ็ดนะอ่ะแอบใบก่อนเก้าสิบเอ็ดแต่ อี ยี่สิบ อ่ะคือ เก้าสิบห้า เก้าสิบเอ็ดเป็นการผสมใครกับใครอ่ะ อันดับที่หนึ่งก่อนเริ่มก่อนเบนซีนหรือดีเซลแก๊สโซฮอล์ เบนซีนนะไม่ต้องไปผสมดีเซลแล้วนะดีเซลไม่ได้แพ งนะ เอาเบนซีนพอนะ ดีเซลเขาถูกของเขาอยู่แล้ว เพราะนั้นไม่ต้องไปผสมเขากับใครแล้ว เป็นการผสมเบนซีนกับ แอลกอฮอล์ เขาก็เลยชื่อแก๊สโซฮอล์ไงลูก โอเคไหมคะ แทนแทนที่จะใช้เบนซีน ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ไม่เอา เอาเบนซีนไปผสมใคร แอลกอฮอล์จะได้ประหยัดขึ้นไง เพราะฉะนั้นแก๊สโซฮอล์ก็เลยถูกกว่าน้ำมันเบนซีนไงลูก โอเคไหมคะ ไม่มีใครรู้ใช่ไหมแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดอัตราส่วนยังไงอะรู้ป่ะ รู้เหรอ เบนซีนเก้าส่วนแอลกอฮอล์หนึ่งส่วน เฮ้ยถูก เออ เพื่อน อ่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าเป็น แอลกอฮอล์สองส่วนแต่เบนซีนแปดส่วนเฮ้อครูโซ่หยิบของขวัญให้น้องหน่อยค่ะ กระเป๋าดินสอค่ะ ทุกคนจดหน่อย จดหน่อย อันนี้เป็นความรู้รอบตัวเนาะ ต่อไปนี้เราจะรู้แล้วนะ เราจะตอบแม่ได้แล้วนะ ว่าแม่ควรจะเติม เก้าสิบเอ็ด หรือ เก้าสิบห้า โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ เบนซีน เก้าสิบเอ็ด คืออะไรนะ เบนซีนกี่ส่วนนะ เบนซีน เก้า ส่วนกับแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์หนึ่งส่วน เก้า เก้าห้า เก้าห้า เบนซีน เออ เบนซีน แปด ส่วนกับแอลกอฮอล์ สองส่วนปะ ใช่ค่ะ โอเคนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนคะ เบนซีนอะถ้ายิ่งเราผสมแอลกอฮอล์เยอะมากเท่าไหร่ค่ะ ความเผาไหม้มันจะต่ำลง เรียกว่ารถจะแหละรถจะแบบบิดแล้วไม่ค่อยขึ้นอะเหมือนแบบเราเติมน้ำมันเพียวๆย่อมดีกว่าน้ำมันผสมแอลกอฮอล์ใช่ไหม ใช่ป่ะ common sense มากเลยใช่ป่ะ การเติมน้ำมันเพียวๆก็ต้องย่อมดีกว่าการผสมแอลกอฮอล์ใช่ป่ะ แอลกอฮอล์เป็นแค่ส่วนที่มาผสมเพื่อให้ใช้น้ำมันน้อยลงเฉยๆ ตัวที่หนึ่งอ่ะ E E สิบอ่ะ ผสมแอลกอฮอล์กี่ส่วน หนึ่งส่วน แต่ว่า E ยี่สิบผสมแอลกอฮอล์กี่ส่วน สองส่วน เพราะฉะนั้นน่ะ เราบอกว่าถ้าเกิดยิ่งผสมแอลกอฮอล์เยอะมากเท่าไหร่ค่ะ เก้าห้าเก้าหนึ่ง ในที่นี้ค่ะ เก้าหนึ่งกับเก้าห้า อันไหนแรงกว่ากันก่อน จริงเหรอ จริงเหรอเก้าหนึ่งเก้าห้าอันไหนอันไหนเติมแล้วบิดแรงกว่ากัน ใส่แว่นใส่แว่น ใส่แว่น ครูครูเรียกแบบนี้ไม่กล้าตอบเลยครูจะเรียกสายแว้นทำไมเนี่ยจะตอบอยู่แล้วเชียร์ใช่ป่ะ ทุกคนคะ เก้าห้า แรงกว่าเก้าหนึ่งนะ โอเคป่ะ เก้าห้าแรงกว่าเก้าหนึ่งนะทุกคนเพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกหรือผิด ถูกเหรอ เก้า เก้าหนึ่งมีแอลกอฮอล์หนึ่งส่วนเก้าห้ามีแอลกอฮอล์สองส่วนใช่ป่ะเก้าห้าแรงกว่าเก้าหนึ่งเพราะฉะนั้นเก้าห้าถือว่าเผาไหม้ได้ดีกว่าค่ะ โอเคป่ะมันสลับกันค่ะจริงๆต้องตอบว่าเก้าห้าลดมลพิษได้มากกว่า เก้าหนึ่งค่ะเพราะว่าเก้าห้าบิดแรงกว่าลูกเพราะฉะนั้นข้อนี้ถือว่า ผิดค่ะ ตอบได้เลยป่ะตอบได้เลยป่ะ เขาถามข้อไหนผิดใช่ป่ะ โซโล่จ้า โอเคนะคะ เอาข้อต่อไปขออีกข้อหนึ่งขออีกข้อหนึ่งคุณเอิร์ธขอขอช้อยอีกข้อหนึ่ง เราบอกว่า เขาบอกว่าโรงงานผลิตไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าลูกเขาต้องใช้แก๊สเชื้อเพลิงอยู่แล้วใช่ป่ะใช้ปิโตรเลียมอยู่แล้วใช่ไหมโรงไฟฟ้าแต่เขาบอกว่าเขาอะใช้แก๊สมีเทนแทนการใช้น้ำมันเตากับลิกไนท์ทุกคนขาแก๊สมีเทนอะแพงกว่าน้ำมันเตากับลิกไนท์อีกเพราะแก๊สมีเทนมี C น้อยป่ะ น้อยแก๊สมีเทนเขียนยังไง เออแก๊สมีเทนอะเขียนว่า ซี เอช สี่ เพราะนั้นมี C กี่ตัว ตัวเดียวแต่ว่าน้ำมันเตาเนี่ยโหทุกคนหาชื่อน้ำมันเตามาแล้วของเหลวปะ ของเหลวปะ น้ำมันเตาของเหลวปะจุดเดือดสูงไหม สูงสูงไหม สูงนะสูงนะถ้าเทียบกับมีเทนอ่ะใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าจะต้องใช้แก๊สมีเทนแทนน้ำมันเตาอ่ะทุกคนแพงกว่าเดิมอีกเพราะฉะนั้นไม่จริงนะคะถ้าเกิดเขาจะต้องใช้พลังงานทดแทนที่เอามาแทน เอ่อแทนน้ำมันเตากับลิกไนท์เนี่ยเขาจะใช้คุณคนเนี้ยเขาจะไม่ใช้มีเทนค่ะแต่เขาจะใช้เป็นแก๊สชีวภาพแทนค่ะทุกคนจดโน้ตไปหน่อย ถ้าอยากลดปัญหาฝนกรดให้ใช้สารเคมีให้น้อยลงให้มีซัลเฟอร์น้อยลงเพราะฉะนั้นค่ะไอ้พวกถ่านหินนะลูกมันจะมีพวกสารประหลอดหนักแบบว่าสารหนักเข้ามาอยู่ในร่างกายเราเยอะเพราะนั้นเขาจะหลีกเลี่ยงโดยการใช้พวกชีวภาพค่ะปุ๋ยชีวภาพอะไรพวกนี้อันนี้เป็นแก๊สชีวภาพนะลูกมาใช้ในการผลิตแทนค่ะ ง่ายไหมปิโตรเลียม ง่ายไม่ได้ยากขนาดนั้นใช่ป่ะทุกคนขยันอ่านโจทย์นิดนึง เชื่อเลยว่าทำได้โอเคป่ะครูพยายามสอน keyword ของทุกบทก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราไปเจอข้อสอบจริงๆเราจะได้เอาไปประยุกต์ใช้ได้ครูจะไม่เฉลยข้อสอบอย่างเดียวโอเคไหมคะเพราะเฉลยข้อสอบอย่างเดียวบางทีเราใช้ได้แค่ข้อข้อนั้นโอเคเนาะแต่ถ้าเรารู้ keyword ของข้อของเรื่องเรื่องนั้นเราจะไปประยุกต์ใช้ในข้ออื่นๆได้ด้วยทุกคนโอเคไหมกับเคมี รักเคมีขึ้นนะ หวังว่าคะแนนของชาวนานจะเพิ่มขึ้นนะ อุ้ยอุ้ยไม่มีใครรับปากเลยรับปากหน่อย เออโอเคโอเคเพราะฉะนั้นค่ะเดี๋ยวไปเจอครูเนิร์ดในภาษาอังกฤษต่อเดี๋ยวทุกคนเมาเคมีกันหมดแล้ว ไป
ครูทาวครับข้อห้าโจทย์ถามว่าข้อใดไม่ถูกต้อง